นี่น้องเตยจะไปใช้
ไปเอาห้ำ
ไปเกลือ
เป็ด
เกลือเป็ดเกลือไก่ ครับคุณพ่อ โอเคเอาหิวเอากระปุกห้ำนี่หิวได้ปะ
ฮะ
ใช่ได้ห้ำนะ
ถ้าแต่
เอาแหละเดี๋ยวพ่อจะจับเอาจับไว้จับตากล้องให้พ่อ
เข้าขายให้
นั่งจับกระป๋องพ่อโอเค พ่อเอาตักมาแล้วห้ำนะ หิวเอา ห้ำเหลือแค่นี้มื้ออื่นต้อง ตรงนี้ต้องมีข้าวมาสีหรือว่าเป็นข้าวมาสีเนี่ยเลือกที่นี่นะ ครั้งเดียวเนี่ย ห้ามกันเลย ต้องไปแบ่งให้ลูกค้าน้ำเน ไป มันเบรกได้นะเครื่องนี้น่ะ
ฮะ
ต้องไปเรื่อยมันเบรกได้
เออค่ะบ่ได้เบรก
เอาจนมันห่อ เย็บแต่นี่จะบอกพอเด้อ นะพอสิหลอกลงสีผมมันสิบริขึ้นมาเรื่องข้ามมือได้บัง แล้วดังไฟ เมื่อดังไฟเนาะ อุ่นเขาเพื่อเอางัวเขาคอกอีกโอ้โห วันนี้งานเยอะ รับหน้าที่วันนี้ น้องมะนาวบ่อยู่ท่านผู้ชมเลย น้องมะนาวไปใส่น้องใบเตย
ไปยังบ่
ไปบ้าน อันน่ะ ไปบ้านลุงเตี้ย channel ไปบ้าน อันนั้น บ้านเบาเตี้ย บ้านนาไป งานบุญบ้านนาบ่
บ่าวเตี้ยบ้านหน้าเหรอวะ
บ่ชื่อช่องเล่าไหน
ถ้าจะยินแบบหนูว่าอยู่เมื่อวาน
นี่มันยังนี่มันยังนี่
เรา
โมแมน
เป็นยังจ้ะ โอ้ย
M100 มา ลุงรอนต้องพกติดตัวตลอด เห็นมันเหี่ยแค่นี้ เหี่ยแล้ว
หึ
ยาแก้หนาว
กินแล้วห่อนเลยบ่
กินเลยห่อนเลย เอาไว้ ยาแก้หนาว ง่วงจะเข้าคอก ไป หิวเองได้บ่บ่ได้ ไปยังมา มาง่ายแล้วน้องมะนาวน่ะมันค่ำไปแล้วไปไว้เกลือหมูเกลือพิษแล้วก็เอาเข้าคอกกันคนเอ้ยงานเข้าอะไรมัน งานเข้าคอกไปเตยแล้ว ยังเร็วอ่ะยังมายังมันท่านพอเร็ว เป็นยางนา ลงมานี่แต่ที่มันมืดเนี่ยเด้อทุกคนมันมืดเพราะว่ามันค่ำเลยมาอย่างมา ไปเตยจับไปดูนี่อ้วนมันหิวนะมันนี่ อ้วนหิวแล้วผมตาเลย เฮ้ย มันอ้วนมันหิวฮะ ไอ้ข้า เหี่ยบ่ล่ะ หาอะไรต้องเป็นตาสะเทศ กินเอ็มร้อยมั้ง โอ้ได้ครับคอกรุดคอกเลย หิวแห้ง นะครับหิวแห้ง มาชวนหิวแห้งตายเลย นี่ ชวนหิวแห้งแล้ว ให้อ้วนก่อนตายหิวแห้ง ทำให้พอต้องทำลายเนาะนี่ จับดีๆ มาให้อ้วนก่อน ไก่ตัวนี้ก็ยังกระซุ่มอยู่ดีไปออกกระซุ่ม เบิ้ง น่าจะไม่ได้กินอะไร เขามือบึก ตายเนาะ ถอยไป ต้องใส่น้ำให้มัน น้ำเท่ๆให้ ไก่น้อยกับพ่อไก่น้อยบ้านน่ะ ไก่น้อยพ่อไก่น้อย เดี๋ยวจะเอาเข่าสุ่มได้นะ
หึ
ไก่น้อยให้ได้เข่าสุ่มได้ ไก่แล้วก็ กินดาบกินกดมาแล้ว อ้าวกระเปียก ไก่มาสินะ พอ ไปจัดไว้กินคนอื่นน้ำ ขันงัวมากะงัวขันสิกินห้ำน้ำ เป็ดน้ำไก่ท่านผู้ชมเลย แต่มันได้มุมแล้วมันก็แมบแมบแมบนะมันนั่นมันเมื่อย เดี๋ยวเอากระสุนมุมไก่เฮ้ย เดี๋ยว ใส่บ้าน ไล่ออกไก่ตัวนั้น มุมไว้ขออนุญาตกินมันแรง หมูมัน นั่นละนั่นละนั่น เออให้เขาแล้วโอเค เดี๋ยวบ้านไฟตัวนี้ ไว้มันกินมืออื่นน่ะเนาะ อยากนอนตัวนั้นน่ะ มันที่เขาต้องใหม่ ขาดแท้ แล้วเนี่ยพิษไว้มัน ว่ายุ่งดีดีกว่ามุมกล้องไปใช้บรรลุ ไปตัวที่ประเด็นแล้วเบิ่งหน่อยก็ ไปเอางัวบ้านน่ะ มาดูบ้านใส่ไปดู
7 นาที
ไป ย่างมาไปเอางัว
ไปเลย
หลังจากที่ว่า ให้ลำให้เป็ดให้ไก่แล้วก็สาละวนวุ่นวายพี่น้องยังมาเลง โอ้กิน จักไก่ง่วงบ่จักไก่ตอกฮะ กินคือหมูสวบห้ำนี่พวกกบกบ มันกินเบิ่งมันกิน เบิ่งไอ้อ้วนกินดูฮะ โธ่เอาน้ำมาให้มันอีกวะนี่ เดี๋ยวน้ำมาให้มันอีกไว้อย่ามันแค้นมะ
มันดูดกินอันนี้ก็ได้
แม่นบ่ย่างอยู่บ่
มีชาเบิ่งได้ค่ะสิเรา
กดดูโอ้เดี๋ยวมันดูกินก็ได้ ไปย่างไปเบิ่งงัวบ่เนี่ย
เอ้ย เอามันขบมือ
จับมา นี่มันสิสวบมือเอา อีอ้วน โอ้โหโหสวบกบกบโหโห โพดโพ เดี๋ยวเอางัวเข้าคอกบันค่ำเลย วันนี้น้องดาวน้องมะนาวไม่อยู่ครับท่านผู้ชม ไปบ้านอัน นะเบาเตี้ยบ้านนาหรือว่าบ้านอาจารย์สุบัน เดี๋ยวมันกระบาดขาเห็ดไป
ขาดเลย
ทีนี้ก็สิเอาวัวเข้าคอก เนาะทุกคนเนาะทำแล้ว เป็นหน้าที่ของ ลุงรอนวันนี้ น้องมะนาวน้องดาวไม่อยู่ โอ้เบิ่งดิเจ้าของเพิ่นพุ่น พ่อพ่อมาแก้เสื้อเลยดาวเตย มาแก้เสื้อเลยนี่พ่อพ่ออยู่นี่ บรรยากาศเนี่ยมาแรงกันโอ้ยยังลมอยู่บีพี่น้องเลยเดือนเจียงเดือนนี้ ยังหนาวคือเก่าพี่น้องเลย เดือนหนึ่งเดือนสองคิดฮอดน้องผู้ไกลจากนา
เดี๋ยวแกะ
แนมเบิ่งดาวบนฟ้า ส่องแสงมากระทบต่อเฟือง หมวกมัวตอนเช้า คิดฮอดเจ้าผู้อยู่ในเมือง ตามข่าวข่าวก็บ่ฮู้เรื่อง เหมือนโตเฟืองกำลังแห้งเหี่ยว ตามคำสัญญา น้องจะมาตอนเข้าถอดรวง ตอนนี้น้องใบเตยกำลังแก้เสื้อวัวอยู่ระวังมันเกี่ยวมือได้ลูก กองฟางเราก็ใกล้ จะหมดแล้วบอเนี่ยยังลายอยู่ดอกท่านผู้ชมเลย แกะอีกตัวนี้บักเทิกนี่ บักเทิกหำยาวเนี่ยดึงออกดีๆระวัง วันนี้น้องใบเตยช่วยพ่อเอาวัวเข้าคอก แกได้ปะเนี่ย ระวังมันจะไปกินห้ำน้ำไก่แบบเตรียมจะเหยียบไก่พ่อยระวัง เปิดคำยำแรงพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้านสวนก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะวุ่นวายในจะน้อยมื้อนี้ แต่ละมื้อก็ลุงร่อนก็บ่ค่อยได้อยู่บางเทื่อก็ได้เสียงเลยไป เบียกไปยังเด้อไปส่งเขาส่งค่ำๆบางมื้อก็จนมืด มื้อนี้ก็บ่ได้สีข้าวเนาะเพราะว่ามัน ลูกค้าก็บ่สีแน่มื้อนี้เป็นช่วงๆย่านะกองฟางทลายทะลุงมุงเบิดเลย ไปเบิ่งงัวบัดนี้ เรียบร้อยแล้วบ่ มาฮอดนี้ น้องใบเตยก็สิ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้บอกป้าลุงใช่ไหม
บ๊ายบาย
โอเค ไปผูกงัวก่อนบ้านทุกคนเลยไปแหละมันย่างไปก่อนแหละบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ